ฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอี ตอ อี ตี ฝอ อี ฝี มอ อี มี สอ อี สี นอ อี นี ดอ อี ดี ตอ อี ตี ลอ อี ลี วอ อี วี ทอ อี ที นอ อี นี บอ อี บี ฝอ อี ฝี สอ อี สี ผอ อี ผี ปอ อี ปี มอ อี มี ชอ อี ชี ยอ อี ยี สอ อี สี ตอ อี ตี ทอ อี ที วอ อี วี ที วี มอ อี มี นอ อา นา มี นา อ อา อา ลอ อี ลี อา ลี สอ อี สี ดอ อา ดา สีดา กอ อี กี วอ อี วี กี วี กอ อี กี ลอ อา ลา กีลา ฝอ อา ฝา ชอ อี ชี ฝา ชี อ อี อี กอ อา กา อีกา ทอ อา ทา สอ อี สี ทาสี มอ อี มี นอ อา นา มีนา มอ อี มี ตอ อา ตา มีนา มีตา มอ อี มี นอ อา นา มอ อี มี ตอ อา ตา มีนา มีตา มอ อี มี นอ อา นา มอ อี มี ยอ อา ยา มีนา มียา มอ อี มี นอ อา นา มอ อี มี อ อี อี กอ อา กา มีนา มี อีกา อ อา อา ลอ อี ลี อาลี มอ อี มี สอ อี สี อาลี มีสี ออาอา ลออีลี อาลี มออีมี ทออีที วออีวี ทีวี อาลี มีทีวี ออาอา ลออีลี อาลี มออีมี ยออายา อาลีมียา อ สออีสี ดออาดา สีดา มออีมี ฝออาฝา สีดามีฝา สออีสี ดออาดา สีดา มออีมี ขออาขา สีดา มีขา สออีสี ดออาดา สีดา มออีมี กออีกี วออีวี กีวี สีดา มี กีวี ข้อ 1 ข้อใด อ่านว่า มี เฉลย กอไก่ มออีมี ข้อ 2 ข้อใดอ่านว่า ตี เฉลย ขอไข่ ตี ข้อ 3 ข้อใดอ่านว่า ทาสี เฉลย กอไก่ ทาสี ข้อ 4 ข้อใด อ่านว่า ฝาชี เฉลย คอควาย ฝาชี ข้อใดอ่านว่า อามีทีวี เฉลย กอไก่ อามีทีวี